สวัสดีค่ะทุกคนแพทเองนะคะ ช่อง Patty Supatcha ค่ะ คลิปนี้นะคะ ทุกคนก็จะมาสอนใช้แอป ibispaint x นั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอีกแอปหนึ่งนะคะ ที่สามารถใช้ได้ทั้งสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะคะ หรือว่าจะเป็น ipad นะคะ เป็นแอปฟรีนะคะ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะ เป็นอีกแอปที่แบบแนะนำมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะเริ่มฝึกการวาดรูปในแอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าเป็นการวาดรูปดิจิตอลเนาะก็แนะนำมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วหรือว่ายังไม่รู้เนาะว่าในแอป ibispaint x เนี่ยเขาจะมีเครื่องมือหรือว่าฟังก์ชันเนาะแบบร่างการ์ตูนจิบิให้เรานะคะการ์ตูนจิบิก็คือการ์ตูน2ส่วน หัวโตๆนะตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบร่างให้เราด้วยนะคะ ทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ได้แต่ว่าบางคนก็ยังใช้ไม่เป็นเนาะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้การใช้ว่ามีวิธีการใช้งานยังไง บางคนก็เอามาแปะแล้วก็วาดเลย เพราะว่ายังไม่รู้จัก layer ใช่ไหมคะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะเอา layer เข้ามาช่วยทำให้เราเนี่ยวาดรูปแล้วก็แก้ไขงานหรือว่าทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะคะทำให้การแก้ไขงานอะไรเงี้ยได้ดีขึ้นนะคะ การระบายสีได้ดีขึ้น ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ก็สามารถไปเริ่มกันได้เลยค่ะ
ขนาดที่ใช้นะคะจะเป็นไซส์1:1 2K 2048 x 2048 พิกเซลค่ะ วิธีการก็คือกดเครื่องหมายบวกด้านบนมุมขวามือนะคะ แล้วก็กดลูกศรสีเทา ด้านหลังนะคะ มันก็จะมีให้เราเลือกขึ้นมานะว่าเราจะเอาไซส์อะไรค่ะ เราจะได้กระดาษเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาแบบนี้นะคะ ต่อไปให้เลือกแปรงสีฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งขวามือบนก็จะมีเป็นไอคอนรูปภาพ ให้ทุกคนเลือกอันแรกเลยนะคะ จะเป็นสติกเกอร์มินิเนาะ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะคะ มันจะมีเป็น การ์ตูนจิบิ2ส่วนยืนตรงนะคะ อันนี้ก็คือง่ายที่สุดเลย จริงๆก็จะมีเป็นทั้ง2ส่วนแล้วก็3ส่วนหลากหลายท่าทางค่ะ ถ้าง่ายสุดก็จะเป็นยืนตรงเนาะ สามารถเลือกตามได้เลยนะคะ พอเราได้รูปมาแล้วเราสามารถใช้2นิ้วเรา zoom in zoom out พยายามจัดให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็เหลือพื้นที่ไว้วาดผมด้านบนเลยค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกได้เลย เสร็จแล้วมาคลิกที่ layer ด้านล่างนะคะ จะมี layer เปล่าที่เหลืออยู่นะ ให้สไลด์ layer เปล่าขึ้นไปด้านบนค่ะ สไลด์ตรงขีด3ขีดสีเทาๆนะคะ เสร็จแล้วเลือก layer ด้านล่างนะคะ ที่เป็นแบบร่างของเราเนาะ แล้วก็ลดแถบความทึบลงค่ะ ให้จางๆนะ เหลือ10กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้เลือก layer เปล่าด้านบน เราจะมาทำการสเก็ตกันก่อนค่ะ ต่อไปเราจะมาเลือกประเภทของแปรงนะคะ จะเป็นไอคอนวงกลมอันที่2แถบด้านล่างนะ สไลด์ลงมานิดหน่อยนะคะ จะเจอกับแก๊งดินสอเพียบเลย ก็ลองดูนะคะว่าเราโอเคกับตัวไหนนะ แล้วก็ลองเลือกมาค่ะ เป็นการสเก็ตเฉยๆนะคะ ไม่ได้ซีเรียสมาก ต่อไปเลือกไอคอนไม้บรรทัดมุมขวาบนค่ะ เลือกเป็นไม้บรรทัดสมมาตร ไม้บรรทัดกระจกนะคะ เราจะได้เส้นไกด์ตรงกลางมาแบบนี้ค่ะ ตรงจุดเนี่ยเราสามารถเลื่อนให้มันอยู่ตรงกลางของภาพร่างของเราได้เลยนะคะ ต่อไปเลือกไอคอนไม้บรรทัดมุมขวาบนและเลือกเป็นวงรีค่ะ สังเกตว่าตรงขอบวงกลมจะมีจุด 2 จุดให้เราสามารถปรับขนาดของวงรีได้นะคะ แล้วเราก็ลากเส้นตามเส้นไกด์ของวงรีได้เลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันเป๊ะเลย เพราะว่าเราเปิดไม้บรรทัดกระจกไว้ด้วย ไม่ต้องขยับเส้นไกด์นะคะ เราก็วาดอีกเส้นหนึ่งขึ้นมานะ ก็จะได้เป็นเส้นแนวขนตานะคะ แล้วก็คิ้วได้เลยค่ะ พอเราใช้เสร็จแล้วอย่าลืมมากดลบไม้บรรทัดวงรีด้วยนะคะ เราจะได้วาดเส้นอิสระต่อได้ค่ะ วาดปากต่อได้เลยนะคะ เติมขนตาตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะ ต่อไปเราจะเริ่มที่การวาดผมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการวาดผมอย่างง่ายนะคะ ทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะคะ ให้เราเริ่มที่ผมด้านข้างก่อนนะ ตรงที่เป็นส่วนของผมหน้าม้าหรือว่าผมด้านหน้าค่ะ ให้ทุกคนลากจากขอบของเส้นไกด์แบบร่างของเราได้เลยนะคะ ขอบวงกลมด้านบนนะคะ ทุกคนสามารถลากจากตรงนั้นลงมาได้เลย ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มดีเทลที่ผมนะคะ จะใส่เป็นโบน่ารักน่ารักค่ะ ส่วนความหนาของผมด้านบนนะคะ เราก็จะวาดเส้นขึ้นมาเองนะ ทุกคนก็พยายามดูเส้นไกด์ด้านล่างนะคะ ที่เราเอามาแปะไว้เนาะแล้วเราก็วาดเส้นโค้งตามเส้นไกด์เลยแค่ให้มันมีความหนาของผมขึ้นมาค่ะ มาวาดผมด้านหลังกันค่ะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าอยากจะให้ยาวแค่ไหน หรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนได้ตามใจเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ง่ายที่สุดแล้วนะ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยลองทำตามได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการวาดเสื้อผ้านะคะ ทุกคนสามารถวาดตามแบบร่างได้เลยนะ แบบร่างเขาทำมาให้เราวาดตามง่ายอยู่แล้วนะคะ ทุกคนอาจจะหา reference มาก็ได้นะ ลองดูว่าเราอยากจะวาดชุดอะไรค่ะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องวาดแนบเนื้อมากขนาดนั้นก็ได้นะคะ เราก็ดูว่า มีความพองอะไรตรงไหนไหม แล้วก็วาดตามได้เลยนะคะ อย่างปกอันเนี้ยค่ะ เราก็จะไม่ได้วาดแบบแนบเนื้อขนาดนั้นเนาะ มันก็จะมีความพองความใหญ่ของปก หรือว่าจะเป็นพวกแขนเสื้ออย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแขนจ้ำเนาะ แล้วก็วาดพองๆออกมาได้เลย ตรงเอวนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอยู่บริเวณนี้นะ ไม่ใช่ตรงสะโพกนะทุกคนส่วนมากเสื้อจ้ำมันจะจ้ำตรงเอวนะ ก็จะเป็นบริเวณนี้ค่ะ ในส่วนของกระโปรงนะคะ ทุกคนสามารถวาดพองๆออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ สังเกตว่าภาพร่างของเราอ่ะ เขาจะมีเป็นเส้นไกด์ตรงเป้าให้อยู่แล้วนะ ถ้าอยากได้สั้นยาวแค่ไหนก็ลองสังเกตตรงเป้านะคะ ที่เขาไกด์มาไว้ให้เราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงสั้นประมาณนี้แล้วเราก็ค่อยทำจีบออกมาอีกทีหนึ่ง ก็จะได้เป็นกระโปรงเป็นจีบออกมาแล้ว ต่อไปค่ะทุกคนเราก็จะมาเพิ่ม detail เป็นกระเป๋านะคะ เราไม่ต้องการความเท่ากันเนาะเราก็จะไปเลือกที่ไอคอนไม้บรรทัดมุมขวามือบนนะคะแล้วก็ไปปิดไม้บรรทัดกระจกค่ะ ต่อไปทุกคนสามารถเลือกสีอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่เลือกตามก็ได้นะ เพราะว่าต้องการให้เส้นเนี่ยมันมีความแตกต่างชัดเจนเนาะในการมาเพิ่ม detail กระเป๋าหรือว่าจะเป็นช่อดอกไม้ค่ะ เสร็จสิ้นการสเก็ตแล้วนะคะ step ต่อไปก็จะเป็นการตัดเส้นสวยๆแล้วค่ะ ให้เรามาเลือกที่ layer มุมขวาล่างนะคะ จากนั้นลดแถบความทึบลงค่ะ ให้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ ให้มันจางๆลงได้เลย Add layer ใหม่โดยการกดไอคอนเครื่องหมายบวกค่ะ ต่อไปเราก็มาเปิดไม้บรรทัดกระจกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรายังต้องใช้เครื่องมือนี้อยู่ค่ะ เสร็จแล้วมาเลือกประเภทของแปรงนะคะ เราก็จะใช้เป็นลักษณะปลายแหลมๆหน่อยนะ ทุกคนสามารถลองเลือกตามได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปรงที่ชอบใช้เป็นประจำค่ะ จะชื่อว่าปากกาแก้วเป่านะคะ รู้สึกว่าปลายมันไม่ได้แหลมมากจนเกินไปค่ะ เสร็จแล้วก็มาเช็คสีให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเราจะใช้สีอะไรในการตัดเส้น แพทจะชอบใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ภาพจะได้ออกมาดูน่ารักค่ะ แล้วก็อย่าลืมเลือกขนาดด้วยนะว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเราก็ไปเอาไม้บรรทัดวงรีมาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนปรับขนาดให้เรียบร้อย แล้วก็จะทำคล้ายๆกับการสเก็ตเลยค่ะ ตรงความหนาของขอบขนตานะคะ เราสามารถใช้ไม้บรรทัดวงรีเนี่ยมาช่วยเพิ่มความหนาได้นะคะ ก็ลองสังเกตเส้นไกด์สีแดงดูนะ แล้วเราก็ค่อยวาดตามค่ะ พอเราใช้เสร็จแล้วอย่าลืมมากดลบไม้บรรทัดวงรีด้วยนะคะ เราจะได้วาดเส้นอิสระต่อได้ค่ะ เราก็จะมาวาดขนตากันต่อเลย ในส่วนของ detail ผมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ทุกคนสามารถวาดตามเส้นที่เราสเก็ตไว้ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะทุกคนเราวาดส่วนที่มันเท่ากันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือเป็น detail กระเป๋ากับช่อดอกไม้ค่ะ ให้ทุกคนเนี่ยมากด off ไม้บรรทัดกระจกไปก่อนนะคะ แล้วก็มา add layer เพิ่ม1 layer ค่ะสำหรับการวาดกระเป๋าแล้วก็ช่อดอกไม้ เพื่อความไม่งงเส้นนะคะ ทุกคนสามารถมาเลือก layer น้องผู้หญิงนะแล้วก็ลดแถบความทึบลงก่อนได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปเลือก layer เปล่านะคะสำหรับการวาดกระเป๋าแล้วก็ช่อดอกไม้ค่ะ พอเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูที่ layer เหมือนเดิมนะ layer sketch เนี่ยไม่จำเป็นอีกต่อไปนะคะ เราก็จะไปปิดตาเขาออกให้หมดเลย ก็จะเหลือแค่ layer ตัดเส้น2 layer นี้ค่ะ layer น้องผู้หญิงนะคะ เราก็มาใช้ยางลบเนี่ยลบออกนะคะ เส้นที่เราไม่ต้องการนะ สามารถลบได้เลย มันก็จะไม่ไปกระทบกับ layer กระเป๋านะคะ เพราะมันอยู่คนละ layer กันเนาะ อันนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะทุกคน พอลบเสร็จแล้วเราก็มาลองเพิ่มแถบความทึบให้ถึง 100% เหมือนเดิมนะคะ ที่ layer น้องผู้หญิงค่ะ เราก็จะเห็นภาพรวมมากขึ้นนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงเส้นไหนที่เราจะต้องเก็บเพิ่มเติมไหม ต่อไปให้ทุกคนมาที่ layer ค่ะ ทุกคนจะเห็นสัญลักษณ์ลูกศรชี้ลงอยู่ข้างบนถังขยะนะคะ จะอยู่แถบสีดำขวามือ เลือก layer กระเป๋าแล้วกดรวมเข้าด้วยกันได้เลยค่ะ ก็จะเป็น layer เดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปให้ add layer เปล่าขึ้นมาอีก1 layer ค่ะ สไลด์ layer เปล่าลงมาไว้ข้างล่าง layer เส้นของเรานะคะ เวลาระบายสีเนี่ยสีมันจะได้ไม่ออกนอกเส้นค่ะทุกคน เปิดไม้บรรทัดกระจกขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่การระบายสีตากันก่อนค่ะ ทุกคนสามารถมาเลือกสีนะคะ แล้วก็ใช้ถังสีเทสีลงไปได้เลยนะ ในกรณีที่เป็นพื้นที่ปิดทึบแบบนี้นะคะ ต่อไปใช้สีเฉดสีเดียวกันที่เข้มขึ้นนะคะ มาวาดโค้งๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ระบายด้านบน ต่อไปเราจะไปเลือกไม้บรรทัดวงรีมาใช้นะคะ ก็ปรับให้มันเล็กๆนะ อยู่ข้างในค่ะ เราจะไปเอาเฉดสีเดิมนะคะ ที่เข้มขึ้นมาวาดวงรีด้านในค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกด off ไม้บรรทัดวงรีก่อนนะคะ แล้วก็ระบายให้เรียบร้อย ต่อไปใช้สีที่อ่อนลงนะคะ มาระบายด้านล่างนิดหน่อยค่ะ ต่อไปใช้สีขาวค่ะ มาทำตาวิงวิงนะคะทำตามนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นอย่างง่ายนะคะ ลองวาดตามกันได้นะ จริงๆจะมีหลายแบบมากเลยนะคะ ทุกคนสามารถลองไปปรับใช้กันได้ หรือว่าหา reference มาฝึกระบายตามได้ค่ะ ต่อไปทุกคนสามารถเลือกสีตามใจได้เลยนะคะ แล้วก็ระบายตามใจได้เลยนะ ตรงไหนที่เป็นกระเป๋าเราก็ไปกดปิดไม้บรรทัดกระจกก่อนได้นะคะ ทุกคนสามารถไปปิดเปิดได้ตลอดเลยนะคะ ลองปรับใช้กันดูค่ะ ตรงไหนที่เป็นพื้นที่ปิดนะคะ ก็สามารถใช้ถังสีเทสีลงไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะง่ายเหมือนกัน ต่อไปค่ะทุกคนจะเหลือตรงแก้มนะ ถ้าอยากให้แก้มฟุ้งๆนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมาเปิดไม้บรรทัดกระจกก่อนนะ แล้วก็ เลือกแปรงนะคะ จะชื่อว่า Airbrush วงเล็บปกตินะคะ มันจะเป็นลักษณะ Airbrush เป็นกลมๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ปรับให้เท่าๆกับแก้มที่เราจะเอาไประบายนะคะ เลือกสีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำมือเบาๆนะทุกคนค่อยๆวนค่ะ แก้มเขาก็จะค่อยๆฟุ้งออกมานะคะ เสร็จแล้วก็จะไปเอาแปรงปกติเลยนะคะ ที่มันไม่ฟุ้งนะ อันไหนก็ได้นะทุกคน แล้วก็จะมาเพิ่มดีเทลที่แก้มเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนสามารถกดเซฟที่ลูกศรมุมขวาล่างได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เป็นการเอามาใช้งานที่ไม่ยากเลยเนาะเพราะว่าแบบร่างเขาจะมีหลายอันมากเลย ทุกคนสามารถเปิด reference ไว้จอหนึ่งก็ได้ แล้วก็ลองวาดตามแบบร่างที่เราเอามาแปะก็ได้นะทุกคนแล้วก็ลองปรับใช้ดูนะคะ หลักๆเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับ layer นะคะ ให้เข้าใจมากๆเลย มันจะทำให้เราเนี่ยทำงานที่มันยากขึ้นหรือว่าซับซ้อนมากขึ้นอะได้ดีเนาะแล้วก็การที่เราจะกลับมาแก้ไขพวกสีหรือว่าพวกเส้นที่เราวาดทำให้แก้ไขได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนก็หวังว่าจะนำไปปรับใช้กันได้เนาะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้อีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะ แล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe แพทเยอะๆนะคะ ทุกคนจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกค่ะ ถ้าใครที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมนะคะ เรียนลงคอร์สนะทุกคนแพทก็ทำคอร์สเรียนไว้ด้วยนะคะ ที่เพจ Patty Supatcha สามารถมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เพจ Patty Supatcha นะคะ ทุกคนสามารถ inbox มาได้เลยนะคะ ที่เพจเลยนะ คอร์สในกลุ่มปิด Facebook ค่ะ ไม่มีหมดอายุเลยนะ จ่ายแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย